คำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดครอบครัว เริ่ม Grandparents, grandparents ปู่ย่าตายาย Parents, parents พ่อแม่ Father, father พ่อ Mother, mother แม่ Son, son ลูกชาย Daughter, daughter ลูกสาว Husband, husband สามี Wife, wife ภรรยา Cousin, cousin ลูกพี่ลูกน้อง เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันครับ ด้วยหนังสือรูปภาพ 5,000 คำศัพท์ภาษาอังกฤษครับ ถ้าชอบกดใจเม้นแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ